大家好，今天我们来学习中文吧。สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนกันเถอะค่ะ เย้ วันนี้นะคะก็พบกับเหล่าซือฝนคนเดิมนะคะ ที่จะมาสอนภาษาจีนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ของโรงเรียนสมฤดีสมุทรสาครกันเลยนะคะ สำหรับอาทิตย์นี้เหล่าซือจะมีอะไรมาสอนนักเรียนเนี่ย ไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้ของเราก็จะมาเรียนกันในเรื่อง ผลไม้เนาะ เรามาต่อจากครั้งที่แล้วเนาะ ครั้งที่แล้วเราเนี่ยเรียนเรื่องเครื่องดื่มถูกไหม เราเรียนเกี่ยวกับพวกอาหารของหวานเครื่องดื่มมาแล้ว ต่อไปเราก็จะมาเรียนเรื่องผลไม้กันนะคะ มาคำศัพท์คำแรกเลยก็คือคำนี้คำว่าผลไม้คำว่าผลไม้ภาษาจีนอ่านว่า水果水果อีกรอบหนึ่งนะคะนักเรียนอ่านตามเหล่าชื่อด้วยนะ ผลไม้ภาษาจีนอ่านว่า水果水果ต่อไปค่ะคำที่สองคำนี้เลยมะละกอมะละกอภาษาจีนอ่านว่ามู่กวามู่กวาอีกรอบนึงนะคะนักเรียนอ่านตามเหล่าชื่อด้วยนะมะละกอภาษาจีนอ่านว่ามู่กวามู่กวาต่อไปค่ะแก้วมังกรแก้วมังกรภาษาจีนอ่านว่าหัวหลงกัวหัวหลงกัวอีกรอบหนึ่งนะคะนักเรียนอ่านตามเหล่าชื่อด้วยนะอ่ะแก้วมังกรภาษาจีนอ่านว่าหัวหลงกัวหัวหลงกัวต่อไปค่ะเงาะขนข้างนอกมันเยอะมากแต่ข้างในมันเป็นลูกกลมๆมีเม็ดหวานมากเลยค่ะคำนี้เงาะภาษาจีนอ่านว่าหงเหมาตันหงเหมาตันอีกรอบหนึ่งนะคะนักเรียนอ่านตามเหล่าชื่อด้วยนะเงาะภาษาจีนอ่านว่าหงเหมาตันหงเหมาตัน คำต่อไปค่ะ สตรอเบอรี่ ภาษาจีน อ่านว่า เฉาเหมย เฉาเหมย อีกรอบหนึ่งนะคะนักเรียน อ่านตามเหล่าชื่อด้วยนะ สตรอเบอรี่ ภาษาจีน อ่านว่า เฉาเหมย เฉาเหมย ต่อไปค่ะ คำนี้ แตงโม แตงโมลูกกลมๆใหญ่ๆ ข้างในมีเนื้อสีแดงแล้วก็มีเม็ด มีใครชอบกินบ้างเอ่ย แตงโมเนี่ยกินหน้าร้อนสดชื่นที่สุดเลยค่ะ แตงโมภาษาจีน อ่านว่า ซีกวา ซีกวา อีกรอบหนึ่งนะคะนักเรียน อ่านตามเหล่าชื่อด้วยนะ แตงโมภาษาจีน อ่านว่า ซีกวา ซีกวา ต่อไป คำนี้ องุ่น องุ่น เมื่อในเครื่องดื่มเนี่ย เหล่าชื่อก็แอบสอนไปแล้วนะว่าองุ่นภาษาจีนเนี่ยมันอ่านว่ายังไง มีใครจำได้บ้างเอ่ย อ่ะสำหรับคนที่จำไม่ได้นะคะ เหล่าซือก็จะมาสอนอ่านใหม่ คำว่าองุ่นภาษาจีนเนี่ย อ่านว่า ผูเถา ผูเถา อีกรอบนึงนะคะนักเรียน อ่านตามเหล่าซือด้วยนะ องุ่นภาษาจีน อ่านว่า ผูเถา ผูเถา ต่อไปค่ะ คำนี้ กล้วยหอม กล้วยหอมภาษาจีน อ่านว่า เซียงเจียว เซียงเจียว อีกรอบนึงนะคะนักเรียน อย่าลืมอ่านตามเหล่าชื่อด้วยนะ กล้วยหอม ภาษาจีน อ่านว่า เซียงเจียว เซียงเจียว ต่อไปแอปเปิ้ล แอปเปิ้ลภาษาจีน อ่านว่า ผิง กัว ผิง กัว อีกรอบนึงนะคะนักเรียน อ่านตามเหล่าชื่อด้วยนะ แอปเปิ้ลภาษาจีน อ่านว่า ผิงกัว ผิงกัว ต่อไป ส้ม ส้ม ภาษาจีน อ่านว่า 橘子橘子 อีกรอบนึงนะคะนักเรียน อ่านตามเหล่าชื่อด้วยนะ ส้ม ภาษาจีน อ่านว่า 橘子橘子ต่อไปคำนี้คำสุดท้ายแล้วค่ะ สาลี่หรือลูกแพร สาลี่หรือลูกแพรนั่นเอง คำนี้อ่านง่ายมากๆ อ่านว่า หลี หลี อีกรอบหนึ่งนะคะนักเรียน อ่านตามเหล่าชื่อด้วยนะ เพราะว่าคำนี้อ่านง่ายสุดๆเลย สาลี่หรือลูกแพร ภาษาจีนอ่านว่า หลี หลี ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้ของเราก็ได้จบลงแล้ว อย่าลืมไปทบทวน อ่านตามแล้วก็เขียนให้ได้นะคะสำหรับวันนี้เราชื่อขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียน